แขนขึ้นลูก แขนขึ้นอ้าวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเมื่อกี้เนี่ยนานมากเลย
หายใจไม่ออก
ไม่อยากทำแล้วมั้ง ไม่อยากทำแล้วมั้ง เก่งว่ะ เก่งว่ะ เก่งดูสิ <laughs> ดูรักกัน รักกันเหรอ ดูทำยิ้มสิพี่ <laughs> รักกันเหรอ เดี๋ยวไปลง YouTube หนูไว้นี่ รักกัน รักกัน รักกัน
อืม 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 คุยอะไร อืม คุยอะไร อืม
เก่งจังเลย เก่งจังเลยดูทำหน้าตาเก่งจังเลยลูก
อืม
เก่งมากค่ะ ออร่าเก่งมากเลย
อืม
<laughs>
อะไร อืม
เด็กเก่งว่ะ
พูดอะไรพูดอะไร
บอกฉันคอย3 วินี่เกิน3 วิอีกอะนานมากอะ แม่มัวแต่ตื่นเต้นกับลูกอยู่
อืม อืม